เอาไปอัปเดตนิดนึงคุณผู้ชมขา
ค่ะ
หลายคนรู้กันแล้วแล้วก็ตามข่าวอยู่เนาะน้องดิวอริสราค่ะเซอร์ไพรส์เซตใหญ่ใส่ชฎามากเหมือนพิธีเปิดโอลิมปิกเลยค่ะพลุสองร้อยนัดนะแล้วก็มีสวนกุหลาบสีขาวในห้องโรงแรม
อืม เนาะ
ทั้งหมดทั้งมวลถ้าไม่นับไม่นับรถหรูยี่สิบห้าล้านก็ประมาณเกือบล้านน่ะเฉพาะ
ใช
งานปาร์ตี้วันเกิดนะคุณผู้ชม
่ ใช
ดราม่ามันก็เกิดขึ้นอย่างที่ทราบกันดีมา
่
สองสาม วันแล้วนะคุณผู้ชมก็คือไอ้พลุที่ไปจุดกลางลำน้ำเจ้าพระยาบริเวณแถวๆอำเภอบางปะอินเนี่ยสีสันมันก็สวยงามแหละหลายๆคนถ้ารู้ล่วงหน้าก็คงจะปูเสื่อรอเลยล่ะอยากดูเพราะว่าดอกไม้ไฟแบบนี้มันก็หาดูได้ยากแล้วก็สวยงามแต่ดันมาจุดป่ระมาณใกล้ๆสี่ทุ่มเนาะ
อื ม ใช เนาะ
เวลาคนจะหลับจะนอนเวลานั้นชาวบงชาวบ้านเขาก็คงจะแบบว่าสะกิดกันเรียบร้อยแล้วหลับเรียบร้อยแล้ว
จริง เพราะจริง ๆ แล้วต่างจังหวัดอะ เอ่อ หกโมงเย็นเนาะพี่บอยเนาะ
อ๋อเขาก็กลับหลับกันหมด
ก็เข้ามุ้งกันแล้ว
นะทีนี้เนี่ยประเด็นมันก็คือว่าดราม่ามันก็เกิดขึ้นใช่ไหมตั้งแต่มีเสียงบ่นว่าโอ้มันเหมาะสมหรือเปล่ามาจัดงานยิงพลุอะไรขนาดนี้แล้วมันก็มีประเด็นที่น่าสนใจก็คือน้องหมา
เออ ค่ะ
น้องหมาก็คือหนีกลัวตกใจนะหางจุกตูดใช้คำนี้แหละหมามันวิ่งหางจุกตูดคุณผู้ชมส่วนใหญ่หมามันจะกลัวเสียงดัง
<laughs> ใช่ ใช่ มันหนีออกจากบ้านไปเลย
แล้วมันก็ทำให้น้องเฮงเฮงเนี่ยน้องหมาชื่อเฮงเฮงเนี่ย
อืม
หายออกไปจากบ้านนะนามตามข่าวเนี่ยบอกว่าหายไปสิบห้าชั่วโมง
ใช่ค่ะ
เจ้าของก็คิดถึงแล้วก็สงสารเป็นห่วงสุดท้ายก็ตามหาจนเจอนะครับแล้วสุดท้ายกว่านั้นก็คือเมื่อวานนี้คุณผู้ชมเจ้าตัวก็คือคุณเซบาสเตียนผู้ที่ดำริในการจะจัดเซอร์ไพรส์แฟนสาว
อืม อืม
รวมถึงดาราสาวคนสวยน้องดิวอริสรา
ค่ะ
ก็เดินทางไปที่บางปะอินกลับไปไปขอโทษซึ่งอันนี้พี่บอยว่าทำถูกนะ
ดีงามมาก
ทำถูกต้อง
อืม
คือแม้ว่าตัวเองจะพูดก่อนหน้านี้ว่าการจัดงานขออนุญาตอำเภอขออนุญาตฝ่ายปกครองในการที่จะจุดดอกไม้ไฟเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
แต่ความถูกต้องกับความเหมาะสมมันไม่ไปด้วยกันนะเพราะฉะนั้นน้อง่ดิวก็ทำถูกแล้วก่อนหน้านี้น้องดิวก็จะมีแบบว่าพิมพ์ข้อความสะบัดเบาๆเหมือนอารมณ์ประมาณว่าเอ้าก็ทำถูกต้องแล้วค่นก็เลยเริ่มแบบมีความแบบหมั่นนิดนึงหมั่นหลีมงนิดนึงอะค่ะ
ใช เนาะ ใช <chuckles> จริง ๆ หนูว่าไม่นิดนะพี่บอย
หรอ
เออ เพราะบอกว่าแค่ สาม นาที หรืออะไรเท่าไรนั้นน่ะ โอ้โฮ เท่านั้นก็ทัวร์ลงอีกรอบหนึ่งเลยนะ
แต่ว่าน้องทำถูกเมื่อวานนี้ก็ไปกันแหละทั้งฝ่ายชายฝ่ายหญิงนะคะคุณเซบาสเตียนแล้วก็น้องดิวอริสราก็ไปที่บางปะอินเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านคือคุณดิวคุณอ่ะไม่ใช่เจ้าของบ้านคือคุณต่อย
น้องทำถูก คุณต๋อยคุณต๋อยคุณต๋อย
คุณต่อยบอกว่าคุณดิวมาอ่าแล้วก็มาเจอคุยกันน้องดิวก็น่ารักมีอาหารหมามาฝาก
ใช
นะน้องเฮง่ๆด้วยแล้วก็มี voucher มีอะไรอย่างเงี้ยื
อาหารหมา อ ม
ซึ่งเจ้าของบ้านคุณต่อยเนี่ยพูดชัดเจนบอกว่ามาขอโทษก็ขอบคุณค่ะแล้วก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรแต่แค่รู้สึกว่าจากนี้ไปจะทำอะไรคิดให้เยอะนิดนึง
ใช่ ใช
นะ
่
เราไปสัมภาษณ์นะไปฟังเสียงดีไหมคะ
มีมีเสียงน้องดิว
สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์คู่กรณีของน้องดิวค่ะเจ้าของน้องเฮงเฮ่งน้องหมาที่เจ้าของก็โอ้โหต้องออกไปตามล่าหาชีวิตสุนัขที่ตัวเองเลี้ยงเอาไว้นะคะหลังจากที่ได้รับผลกระทบจากเสียงดังจากพลุประทัดในวันนั้นฟังเสียงค่ะ
ใช ค่ะ
ได้รับแจ้งจากทางโรงแรมอะค่ะว่าทางโรงแรมจะเข้ามา แต่ก็ไม่คิดว่าน้องเขาจะมาเอง น้องก็มามาขอโทษ ไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือได้มีการขออนุญาตแล้ว แต่ด้วยการสื่อสารที่ไม่เข้าใจก็คือดิวเป็นคนถูกเซอร์ไพรส์อะค่ะ แต่ว่าแฟนเป็นคนเป็นคนตั้งใจทำให้อย่างเงี้ยอาจจะสื่อสารกับทางโรงแรมได้ไม่ไม่ดีอะไรเงี้ยหรือไม่เข้าใจกันก็คือคิดว่าขออนุญาตแล้วก็คือโอเคได้ โดยไม่คิดถึงผลกระทบที่ตามมาอะไรก็บอกไปบอกว่าก็ไม่ได้ติดใจอะไรก็คือไม่ได้เรียกร้องไม่ได้อยากได้อะไร แต่ว่าคือแค่เราขอให้เราได้น้องหมาคืนมาเราก็เราก็พอแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ฝากถึงทางโรงแรมว่าเราไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับชุมชนขึ้นอีกมันตกใจอะค่ะเขาก็ขอโทษแต่ว่าเราเราก็ไม่ได้ติดใจอะไรตรงนั้น
อืม
คือตอนนี้เราได้เราได้น้องคืนมาแล้วเราก็โอเคแล้วอะค่ะ เราไม่ได้มีผลกระทบแค่แค่คนเดียวแค่บ้านเดียวอะค่ะ เพราะว่าผลกระทบมันทั่วไปหมดทั้งชุมชนเลยค่ะ ก็เลยไม่ได้ขอรับไว้ ก็เข้าใจอะนะคะว่าน้องก็ไม่รู้เนาะเพราะน้องเป็นคนถูกเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะฝากถึงคนที่จะมากระทำการแบบนี้ค่ะ คือบางทีคิดถึงคนส่วนรวม คิดถึงชุมชนนิดนึงอะค่ะ
อืม
นี่ไงเขาก็พูดไว้แบบนี้นะไม่รับของ
พี่บอย พี่บอยมองว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องกรณีสังคมประเด็นสังคมที่น่าสนใจและเป็นอุทาห่รณ์ที่เราจะต้องเป็นกรณีที่หยิบไปคิดนะว่าจากนี้ไปเนี่ยเมื่อขออนุญาตแล้วเนี่ยเมื่อฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่อนุญาตแล้วต้องทำอะไรต่อคนที่จะประชาสัมพันธ์บริเวณชุมชนคนรอบข้างคือใครไม่ใช่ขอแล้วจบคือขอแล้วถูกต้องแต่ว่าคนอื่นที่ได้ผลกระทบเขารู้ไหมเขาจะได้เตรียมตัวว่าเออสี่ทุ่มนะมัดหมามัดแมวให้พร้อมถูกไหมแล้วก็สี่ทุ่มนะสามทุ่มครึ่งปูเสื่ออ่าตั้งวงปาร์ตี้ดูพลุฉลองวันเกิดร่วมไปกับน้องดิวไปเลย
ใช ค่ะ อืม ใช่ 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 เออ เออ อะไรประมาณนั้นหรือว่า
คือมันจะได้มีมาตรการไง
ใช่ หรือว่าเราเลื่อนมา หนูก็ไม่รู้ว่าเขามีเรื่องมีฤกษ์อะไรหรือเปล่าพี่บอย เลื่อนมาไหม พอฟ้ามืดแล้วจุดเลย
ทุ่มหนึ่ง
อะไรอย่างนี้ เพราะว่าชาวบ้านเขานอนกันเร็วต่างจังหวัด เพราะหนูจะไปอยุธยาเนี่ยใช่ไหม เออ เพราะจุดกรุงเทพก็ยังพอยังพออนุโลมเนาะ
ฉันว่านะตอนนี้นะคุณผู้ชมขาดารานะคะหรือคนมีกระตังอะค่ะจากนี้ไปจะเซอร์ไพรส์ด้วยการจุดพลุจุดพลุอะไรแบบนี้
อ่าที่ อืม โอ้ อันนี้ต้อง
ขยาดแล้วนะคะกลัวปะกลัวฉันว่านะต้องเปลี่ยนหามุกเซอร์ไพรส์ใหม่นะคะประเภทแบบนี้ไม่ได้แล้ว
<laughs> ต้องต้อง <chuckles> ใช่ เออ เอาเป็นป้ายไฟอย่างเดียวได้ไหม อันนี้ไม่รู้ อันนี้เราไปคิดกันต่อเองลูกโป่งก็ได้ไหมเงียบๆฮะ
น้อยไป จริงๆแล้วว่าเซบาสเตียนถ้าอยู่ฟังภาษาไทยออกอะ
อ๋อ ทำไมอ่ะ
อยู่ไม่ต้องจัดพลงจัดพลุอยู่ไม่ต้องดอกมงดอกไม้แล้ว
ทำไมอ่ะ
ลัมโบกินี่คันหนึ่งที่เธอให้เขายี่สิบห้าล้านน่ะมันพีคสุดแล้วล่ะ
อ๋อเหรอ
โอ้
อ๋อ พี่บอยคิดว่าพอละพลุไม่ต้องดอกไม้ก็ไม่ต้อง
โอ้อันนี้อันนี้เฉยๆแล้วถ้าฉันถ้าเป็นฉันเป็นน้องดิวน่ะนะถ้าเกิดฉันได้ลัมโบกินี่จึงแบบว่าฉันปังพอแล้วปังไม่ไหวแล้วแม่พอแล้วอย่างอื่นไม่ต้องละอย่างอื่นคือดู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 เป็นแบบส่วนประกอบ
<laughs> อ่ะ เออเป็นแบบบรรยากาศไปกินข้องกินข้าวโรแมนติกอะไรกันไปนะคะ
ใช่
อ่ะ ก็เนี่ยแหละค่ะ เป็นอุทาหรณ์ คราวหน้าคู่ไหนอยากจะเซอร์ไพรส์กันอีกก็ลองคิดดีๆนิดนึงเนาะ อ่ะ ก็เป็นบทเรียนแล้วกัน
ไม่ตอนตอนจะเซอร์ไพรส์ก็คิดแค่ว่าเออขอให้คนที่ เราจะทำสิ่งดีๆให้เขามีความสุขไงแต่ลืมไปว่าคนรอบๆคนอื่นเขามีความทุกข์
ใช่ โอ้มีคนมีคนเมนนะพี่บอยบอกว่า การมีความสุขบนความทุกข์ของชาวบ้านอะชาวบ้านเลยจริงๆเนี่ยนะ
โอ้ อ่ะ
มันมันมันจะดีงามไหมอะไรอย่างเงี้ยอ่านแล้วก็สะอึกอยู่นะ
กินน้ำสิคะถ้าสะอึกอ่ะ
มี <laughs> พี่บอยดีนะเนี่ยเห็นเป็นพี่บอยอ่ะแล้วหนูจุดพลุใส่เลย
<laughs> อ่ะก็เป็นเรื่องเป็นราวก็เป็นประเด็นสังคมเนาะคิดว่าน้องดิวก็แก้ปัญหาถูกต้องนะคะทำถูกแล้วลูกไปขอ่โทษเขานะคะ
อืม ใช หนอ
แซ่บเด็ดซี้ดถึงใจ
หนูพูดเลย เปลี่ยนนิสัย
อุ้ยตาย
มึงไปด่าเขาทำไมเขาจะมีแฟนอ่ะเขาไปเหยียบหัวมึงซี่กันเหรอ
อืม
เป็นแม่แม่ไม่มอบตัวเพราะเป็นแม่แม่ไม่ทำเลวแบบนี้
เฮ้ย
แซ่บทะลุจอเวลาใหม่บ่ายสามโมงครึ่งทาง GMM25 ค่ะ